ทรีย์ไม่ต้องรู้มาก่อนจะมีคนสอนให้ แล้วจะได้เป็นเถ้าแก่และไม่ต้องเสียค่าแฟรนไชส์ใดๆครับพี่น้อง
Welcome Mobile ใครๆก็ใช้ได้
ครับเป็นไงครับลงไปภาคสนามด้วยกันแล้วก็ไปเห็นกับตาตรงนี้ อาอาจารย์มงคลนี่อยากจะเพิ่มเติมอะไรบ้างเล็กน้อยให้กับเกษตรกรที่ชมรายการของเราอยู่ครับ
ก็ที่ดูภาคสนามเนี่ยก็ตัวนึงตอนแรกตกใจมันเขาอาการแย่แต่ก็ดีใจที่ฟื้นขึ้นมาได้
ครับ โอ้มันแตกขึ้นมาให้เห็นเลยนะ
แต่ขึ้นมาเห็นชัดเจนเรียกว่าเห็นอย่างเงี้ยมันเป็นหน้าที่ต้องทำต่อแล้วคือการบำรุง
อืม ครับ
ในส่วนที่กำลังเจริญเติบโตออกมาเป็นส่วนที่รับพลังงานเพื่อสร้างอาหารสร้างแป้ง
ครับ อืม
ตัวบรรดาธาตุอาหารต่างๆต้องให้อย่างครบ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนแต่ตอนนี้ไปเนี่ยต้องใช้พวกจุลธาตุพวกไมโครพลัสรวมถึงตัวปุ๋ยสูตรสอง
ครับ
นะครับเราจำง่ายคือสูตรหนึ่งตอนเล็กสูตรสองตอนโต
ครับ
เพราะถ้าเกิดเราให้อาหารไม่ครบเนี่ย ผมกลัวว่าที่คาดว่าห้าตันสามตันจะไม่ได้แต่ตอนนี้ถามว่ายังทันไหม
จะพลาด ทันไหมฮะทันนะ
ทันครับทันแน่นอนทันแน่นอนทันทันทันแน่นอนครับ
อืม ครับเพราะมันเพียงสี่เดือนเท่านั้นมันมีเวลาอีกตั้งเก้าเดือน
ครับผม ยังพอจะฟื้นกันได้แต่ว่าขอให้ให้เรียกว่าระวังเรื่องศัตรูพืชตัวใหม่ๆมาเขาแล้วกันแล้วก็บำรุงเขาซะก่อนถ้าเราบำรุงเขาก้านใบแข็งแรงใบใหญ่แผ่สวยนะครับรับประกันเลยว่าเปอร์เซ็นต์แป้งน้ำหนักต่อหัวนี่
<laughs> ฟื้นกันได้ ครับ ครับ
ได้แน่นอนแต่ เรียกว่าที่กลัวจริงๆนะก็คือกลัวเรื่องเพี้ยแป้งอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันยังมีมีแฝงอยู่
ครับ ครับยังมีเชื้ออยู่
ถ้าเป็นผมถ้าเป็นผมนะขอฉีดไอคอไพริฟอสอีกครั้งหนึ่งก่อน
ครับ
ล้างบางล้างบางกันหน่อย
ฉีดจะให้ผลจริงๆเขาบอกว่าผมถาม เบิ้มมังกรแดงนะ
ครับผม
บอกว่าหนึ่งฉีดเช้า ฉีดไปเลย
ครับ
นะมันจะสลัดแป้งพอเย็นอัดอีกทีเขาบอกร่วงจบ
ฉีดเช้าฉีดเย็นแน่นอนครับ
ฉีดเช้าฉีดเย็นครับจุลินทรีย์เป็นสิ่งที่มีชีวิต
ครับ
เจอแดดร้อนจบ
ใช่แน่นอนครับคือจุลินทรีย์มีประโยชน์จริงแต่ต้องใช้ให้ถูกต้องแต่ให้จุลินทรีย์ในปุ๋ยแหวนมังกรอันนี้ผ่านกระบวนการพิเศษมาแล้วอันนั้นอีกรูปแบบหนึ่ง
<laughs> ครับ อืม ครับ ครับ
เราหว่านลงดินครับไม่ได้หว่านตากแดด
ครับครับนี่ครับคือความจริงใจเก็บข่าวเล่าขานรายงานความจริงให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ดูแล้วก็ได้ชมกันนะครับดังนั้นท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านสังเกตไหมว่าในช่วงที่เบรกโฆษณานั้นนะครับ คุณมงคลครับ
ครับ
เขาบอกว่า รายการของเราเนี่ยเราแจก
โทรศัพท์มือถืออ่า
โทรศัพท์ มือถือทุกสัปดาห์นะครับของ Welcome Mobile เนี่ยแจกทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งเครื่องดังนั้น ที่สปอตของเราที่นำเสนอออกไปนั้นนะครับท่านคิดว่า มันเป็นของรุ่นไหนถ้าหากว่าเป็นรุ่น ดับเบิลยู เก้าสองเก้า พิมพ์ A หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็กด สี่ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม แล้วก็ส่งไปเลยครับ หรืออ่าเป็นรุ่น ดับเบิลยู สองเก้าสอง ก็กด บี หนึ่งร้อย เราแจกโทรศัพท์ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งเครื่องนะครับในรายการของเราครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือทั้งหมดของรายการส่องโลกเกษตรของเราในวันนี้เราพยายามจะหาความจริงมาเล่าสู่ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ทันสมัยนะครับ
มันสำปะหลังนาข้าวและอีกหลายๆพืชติดตามนะครับเช้าๆเวลาดีตีห้าถึงตีห้าครึ่งทางททบห้านะครับทุกวันอังคารอย่างนี้มีโทรศัพท์เข้ามานะครับขอให้โทรเป็นสักเก้าโมงเป็นต้นไปนะอย่าโทรมาเลยตอนสักตีห้าหกโมงนี่นักวิชาการของผมยังหลับอยู่
สงสัยกลัวลืมเบอร์ครับผม
<laughs> นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ อาจารย์มงคลและก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเรานะครับสัปดาห์ต่อไปคงจะได้พบกับคุณปิยะตระกูลราชกับอาจารย์มงคลต่อนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ช่วงข่าวฝากจาก Welcome Mobile และ Dragon Ring
การเดินทางเฟ้นหานักซ่อมโทรศัพท์มือถือระดับมืออาชีพของคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่ร่วมกับบริษัท Newtel Corporation จำกัดผู้แทนจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ Welcome Mobile ก็เดินทางลงสู่ภาคใต้มาที่วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีนักเรียนระดับอาชีวะเข้าร่วมแข่งขันกว่า หนึ่งร้อย คน เพื่อชิงถ้วยพระราชทานพร้อมเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทและอีกไม่ช้าก็จะได้ทราบว่าใครจะเป็นผู้พิชิตถ้วยพระราชทานและเงินรางวัลดังกล่าว
ดีใจมากนะครับที่มีการฝึกอบรมร่วมกับภาคเอกชนนะครับ เพราะจะทำให้เด็กอาชีวะของเรานี้มีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงชีพได้ในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันครับ แล้วการอบรมครั้งนี้ ก็ดูแล้วเด็กเรานี้มีความตั้งใจนะครับที่จะหาความรู้และประสบการณ์แล้วก็เพิ่มทักษะ เพื่อจะแข่งขันในรอบต่อไปนะครับ
ดังนั้นการร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากับบริษัท Newtel Corporation จำกัดเป็นโครงการส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษาอาชีวะเมื่อจบแล้วจะได้มีงานทำนำไปประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงต่อไปครับ สนับสนุนโดย โทรศัพท์มือถือของคนยุคใหม่เวลคอมโมบายใครๆก็ใช้ได้ไม่แพง
เกษตรกรไทยชื่นใจทุกบ้านสร้างชาติสร้างงานบ้านเมืองเจริญ